สาม
แย่งแฟนฉัน เอาเลย
เงี้ยละมุมไกลไหม
อ่ะ มุมไกลมุมไกลเลยก่อน
ต่อยรัวๆเลยนะ
มุมไกลอะ
เออ อ่ะตรงนั้นแหละเอาทีละวัน action เอาเลย
ลงมาอีกดิลงมาลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีก
เออ
ต่อยลงนี่กะ
เออมึงจับคอเสื้อค้างรถต่อยอ่ะเออ
มึงอะลงมาอีก
จับคอเสื้อค้างอ่ะเข้าไป
<coughs> มึงอะต้องเอาหน้าไปใกล้มันนิดนึง
เออใกล้ๆเอาเร็วๆ
<coughs> มันมันสูงโพด
เอา
เออน่ะ นั่นแหละ เอาซ้ายเอาซ้ายโบะหน้ามาดิ เอาซ้ายโบะหน้ามาดิ
เดี๋ยวมั่งไอ้สัส เอาไอ้ข้างข้างนู้นซัดบ้าง เอา ไปยัง แล้วค่อยเดินเข้ามาเด้อ
เออ
โฟกัสด้วยดูดูด้วยดูด้วยว่าตรงไหนแล้ว
มึงยังจะมาจัดฉาก
เฮ้ยเอ็ลูกกันรถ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 
รถรถรถ
ที่ตัวอะไร action เอาเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินเข้ามา หน้าเลยใส่หน้า ครับครับไปไงไปไง ทำมาถ่ายกูหน่อย ทุกอย่างที่แกนคนไม่เจอหันมาเจอเจอครับครับครับ มองอาเชิญเนี่ยมองทางอาเชิญ
กูมองอยู่นี่นะ
ยิ้มได้ยิ้ม หายใจแรงๆ อ่ะที่ตัว action มานั่งเลย
อันนี้เราหมด เอาทางไหนเอาทางไหนเอาทางไหน
เอาทางนี้นั่งทางนี้ นั่งหันหน้าเข้าหากันอ่ะ เอาเลย แรกตอนแรกอย่างนี้ก่อนแล้วก็
เอา
ไปแล้วเอาครึ่งตัวดีกว่าครึ่งตัว
ครึ่งตัวอ่ะ
เอ้ยทั้งให้ทั้งตัวเลยได้ไหมทั้งตัว
ทั้งตัวเหรอ
น่าจะโอ แบบเอามือกูไป
ได้ครึ่งตัวว่ะ
ครึ่งตัว
ครึ่งถึงหน้าแข้ง
เออปานนั่นแหละ
ถึงเข่าอะได้อยู่
กล้ากล้าถอยถอยหลังไปไกลๆหน่อย
อะยัง
วิ่งตามกูนะมึง
กูต้องเดินตามใช่ไหม
เอานะพี่ดูมัน action วิ่งไงวะ แกเลย อะไร
อ่ะ
เอาไม่รู้แหละเอานี่แหละ เอากะเอาเนี่ยเอางี้นะ ถ่ายหน้ากูใช่ไหมตามตามแขนกู
กูต้องล่มใช่ไหม
กล้องตามแขน เออปุ๊บเรามึงก็หันไปแล้วกูต่อย
หาที่โลงดี
ต่อยครับ
เดี๋ยว
ไอ้ยันกูต่อยมึงอีกแล้วมึงสุด จับถังขยะ
ไอ้เหี้ยมันเหม็น
เออแต่
เอาเอารถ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 
เฮ้ยรถถูกไม่ใครเห็นทะเบียนรถเลย
ไม่ได้รู้รถใคร
จะได้ดูรถใคร รถคุณแม่นะเออไม่เป็นไร
เออมีอะไรหรอกจ้าแม่มึง
เกลียนแม่งเลยฮะ
เดี๋ยวกูถ่ายอยู่แล้วนี่
อะไรนะ บอลบอล เอาเฮียมึงตามเดี๋ยวตามกล้อง
มึงมุกตังมุกตัง
เอาเนี่ยอ๋ออ๋อ
มูตามมูตามแขนกูอะให้ทันอะเอาหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ
เอาไป หนึ่งสอง เอายัง
Action
พลัง ขออีกรอบหนึ่งเราไม่ทัน
ถอยไปอีกถอยไปอีก
หนึ่งสอง ขออีกรอบหนึ่ง
โอ้โหเงากูเต็มเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออีกรอบหนึ่งไง อันแบบสะบัดแรงๆกัน
เอ็งกูถ่ายต่อเลยนะเว้ยไม่หยุดนะเว้ย
ต่อเอาเอานะหนึ่งสองวัดบัน เด้อเอา
โอ้โหมึงไม่ถอยสักทีมึงอะ
เอานะนะหนึ่งสองวัดบัน
ไอ้เอาใหม่ช้าไป
เอาเอานะ หนึ่งสองวันพัน อ่ะนอนไปนอนไปเออกูต่อยครับ คัดคัด สะบัดแรงๆแกงสะบัดลงไปเลย
ฮะ
เอานะ
อาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นเด็กเรียนแต่ไม่ได้ออกจากบ้าน
มีตัวอะไรกันเฮ้ย ได้ไหม
ชื่ออะไรชื่อชื่อตัวอะไร
ถามน้องตายเลย เออเฮ้ยมีมันมาตอมมือคือ
ถ้าไอซีอะไรเนี่ย ซี เอฟ อะไร
คิ้วมึงแตกเลย
ฮะ
เลือดออก
เฮ้ยมึงล้มเลยล้มหนึ่งตัวเลยต่อยได้สะบัดเหมือนกันนะ เฮ้ยไกลๆดีกว่าไกลๆดีกว่า
เออแล้วแต่มึงเลย
มาละไกลๆตัวเนี้ย ได้ไหมวะ
ได้ได้
เอ้ยเอ้ยถ่ายไว้เอ้ยถ่ายไป ครับ ทีทวน action แบบแกล้งพูดแกล้งอะไรด้วยเอา action
มึงจะเอาไงวะ
cut อยู่และ action
มึงจะเอาไงวะ
ไปรอบหนึ่ง เป็นต้องกดอยู่นะถ่ายต่อเรื่อง ไปรอบหนึ่งก็
มึงจะเอาไงวะ
ครับ เอาตัวนี้กู
เหมือนมือมันสั่นๆไงไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคันนี้ถ่ายกูถ่ายกูตัวด้านหลัง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเหมือนเหมือนมองใจกล้าแต่ยังเห็นข้างหลังนะเอา เอานะ
เออ
เชิญ action
ฮะ
เอานะ ฮะ จีบผู้หญิงกูเหรอ มึงจีบผู้หญิงกูเหรอฮะฮะ ฮะ ฮะมึงจีบใครมึงหัดดูซะบ้าง มึงเก่าเหรอฮะ ตัวแค่นี้มึงจะอยากมีเรื่อง ฮะมึงดูสภาพมึงด้วยตัวแค่เนี้ย กลับไปแล้วมั้ง อ่ะยืนอันนี้ยืนพักกันไปมา อ่านไหมแกหน่อย เอากันนี้เรากันนี้กูต่อยมันเลย อาจจะได้ใช้กันบุ๊บตับกูกูปัดพอน
โอเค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 
เรามึงก่อน
อะยังอะยังอ่ะ
แปลงร่าง
ขออีกรอบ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 อันอยู่เมื่อกี้เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
แปลงร่าง เออนอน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 ตายนอนตาย ครับ